ขวย
โอ้
แล้วไหวปะวะเฮ้ยเขาแจกแล้ววะออเลนกัม หมอบปาดอกเอ้ยปลาดอกปาดอกเหี้ยเลยป่าก็เมาอ่ะ
กูไม่อยู่นะแพนด้าไปไม่แพนด้ามาไอ้สัตว์ผิด
เจ็บแม่งปาดใครไม่ค่อยตายกูบอกจริง
อ้าวเพื่อนบ้านโปรฟีดมาว่ะ
ไอ้สัตว์โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม KAZAKI คุง channel ก็วันนี้ก็จะมากด rank กับเจ้า แซง หรือสแน็ค คนเดิมนั่นเองนะครับก็ตอนนี้มันปิดไมค์ค้างมือผมไปนะผมก็เลยปิดไมค์กลับ <laughs> หล่อจริงๆผมเนี่ยเอาแล้วจิมิมูแอนเดอะจิมิโกะไปแล้วไอ้แน็ก ช่วยเขาหน่อยดิแพนด้าแพนด้าแพนด้า เอาซ้าย
ปอไปไหนอะ
กูก็อยากช่วยอยู่หน้าแต่กูไม่สี่วะ ขวย
โอ้
แจกขวยกันแล้วไหวปะวะเฮ้ยเขาแจกแล้ววะ เขาแจกหวยแล้วพวกมึงเฮ้ยยังไง ตอนนี้ กูเจอโค้ดแล้ว กูเล่นอยู่คนเดียวมันสี่ นั่นดิแน็ก ป่าก็เมาอ่ะป่าก็เมากูขอโทษ ลำตายว่ะ ทำอะไรไม่ดีเราโดนโค้ดด่านะกูเตือนก่อน ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ซาลีฟิกเกอร์มาตอน5 ทีนะ5 ที5 ที โอ้ไม่ได้ตังค์ ไปรวมเขาหน่อยไปรวมเขาหน่อยเดี๋ยวเขาด่าไอ้เชี่ย ก็รู้ๆกันอยู่ ว่าโค้ชมันเก่ง
กูไม่อยู่นะแพนด้าไปไม่แพนด้ามาไอ้สัตว์ผิด
เจ็บหนักเจ็บหนักครับเจ็บหนัก เจ็บเราเลี้ยวเจ็บเราเลี้ยวตาย เฮ้ยโอ้โหแม่งผักไม่เป็นไร ได้ปะวะได้ปะวะได้ปะวะสวย คาเฟ่กูโดน จับกูโดนจ้าเฮ้ย พันนิดหน่อยอยากไหลอยากไหลไม่ได้พันนิดว่ะ
ได้บนนะได้บนแล้วก็ทำไงต่อวะ
มาหลอดกับสลิง อยู่บนไปก่อนอยู่บนไปก่อนเพราะว่าแครี่เลยยังไม่สลับ ในป้อมไอ้ปอก็ไม่เว้นในป้อมไอ้ปอเว้น ทำไมหนอ
เออ
เฮ้ยไอ้แน็กกันกลางหน่อยดิกลางอ่ะเฮ้ยเชี่ยบนก็เข้าว่ะ ต้องสักอย่าง
มากลางเองเลย
เราเลือดเจ็บมากๆเฮ้ยมันกูตายแล้วเนี่ย เฮ้ยห้ามตายห้ามตายไม่ได้อย่าเฮ้ยกลางไอ้แน็กเพื่อน ใครไอ้ตัวบางๆห้องแน็กกูขวดขี้แตกหมดเลยนะ โอเคเสียเปิด map เสียเปิด map เสียเปิด map มันจับมาหลอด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 จับมาหลอดจับมาหลอด มาหลอดช็อก ได้ปะวะ โอ้กูไม่ทำอะไรเลยอะ ตีสดดิครับรออะไรปล่อยคลองงี้ไอปอปล่อยคลองฉลาดงี้
รอไม่อยู่รอไม่อยู่
เราเลือกอยู่บนเราเลือกอยู่บนเราเลือกได้หมดเลยเราเลี้ยวมาก็ตาย ยังไงก็ตายอ่ะยังไงเรียกว่าตายเว้ยยังไงก็ตายอุ้ยใช่ใช่ใช่อุ้ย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  ไม่ตายได้ไงวะปอไอ้เหี้ยปอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเกินไปละเกินไปละเวอร์เวอร์เวอร์ ไอ้เชี่ย9 ที โอเคลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อนลา โอ้ย
โอ้โหสตัน
เวลาในฟอร์เรนโดนคองตันเอ้ยมังกรตันไม่พูดขัดใจเอ้ยช่วยเราหน่อยเอ้ยไม่ช่วยเขาด่านะเอ้ยการบนก็ได้ ไม่ใช่ช็อกเลยเหรอวะ
ไม่เอาเอ้ยการบอลกันเดี๋ยวเอ้ยไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ย skill กูหมดว่ะเอ้ยแน็กไปวนเลยไปวนเลยบนเลย
เห็นล่างว่ะ
ก็เจ้าของเลนเขาไม่กันนั่นน่ะก็ปล่อยแตกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดกลางแตกบนแตกก็เหมือนกับว่าเกมจะค่อนข้างเสียเปรียบแล้วถ้ากลางแตกก็คือจบแล้วตอนนี้ <laughs> คือเล่นยากแล้ว ถ้าเกิดอยู่ที่ว่าใครดักป่าก่อนถ้าเราดักก่อนก็ได้เปรียบเขา ถ้าเขาดักก่อนเราก็เสียเปรียบ เมนคิวเลนกำตดเลยเมนคิวเลนกำตดอะ แน็กบนเยอะแน็กบนเยอะบนเยอะมากแน็กบนเยอะมาก โอเคอันตีโดนขัดกูเห็นตะกี้
เออดิไอสัตว์ โอ้ยแม่งทำไมโดนขัดง่ายจังวะ
เฮ้ยกูว่ากูตายไหมเนี่ยกูตายเรียบร้อยไอ้สัส ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยกูพลาดว่ะ
อุ้ยแรงนะอุ้ยเชี่ยกดผิดเฮ้ยทำไม skill มันชอบล็อกอัตโนมัติว่ากูว่ากูลากถอยหลังแล้วนะ
ตะกี้คืออะไรวะ
ไหนเงี้ย เนี่ยแล้วลากถอยหลังมันจะพุ่งไปด้านหน้าเว้ยคือมันจะพุ่งไปหาเป้าหมายที่แบบอยู่ใกล้ๆเราอะหรือว่าที่เราฟันไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เวลากูสไลด์ไปด้านหลังแม่งชอบพุ่งไปด้านหน้าให้กูแล้วแม่งก็ตายอย่างนี้หลายรอบแล้ว เฮ้ยดัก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  อ้าวหลงหลงหลง หลง กูไม่ไหลกูไม่ไหลเปิด map เปิด map ไม่เอาไม่เอา บนแพนด้าตีแล้วกูว่าแหกแน่นอนเฮ้ยสวยมีคนไปกัน เฮ้ยดิตายดิทำไมไม่ตายเหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไมเออ ปาด
ที่เกิดขึ้นวะปอ
แม่งปาดใครไม่ค่อยตายตัวกู
อ้าวเพื่อนบ้านโบทเบสมาว่ะ
ไอสัตว์ช็อตเนี่ยคือปอโคตรหล่อ เออกูตีแน่ไม่ต้องสั่งไอเวน ขอข้างหนึ่งอะไรวะ
จบครับผม
จบครับผมอัดคลิปไว้19นาทีมันกูต้องตัดเหลือกี่นาทีน่ะ แน็กเพื่อนเงียบไหมเพื่อน
เอ้ยไอสัตว์แม่งเด็กที่บ้านกูแม่งน่ารำคาญ
เฮ้ยเออไอสัตว์ใจเย็นใจเย็น โอ้ยไอปอย MVP ว่ะ เฮ้ยโคตรที่กดไลค์ครับกดไลค์ไอเชี่ยมาหลอดแม่งบอกกูเมาไอเวนต้นเกม